หนึ่งปีกับ Call of Duty หนึ่งภาค ที่แม้แค่เปิดเบต้าไปไม่ทันไร ก็มีคนบ่นยับซะแล้ว แต่มันจะเป็นอย่างที่ใครหลายคนว่าไว้หรือเปล่า เรามาฟังจากผมกันบ้างดีกว่าครับ ว่าตัวเบต้านี้มีอะไรบ้าง และความรู้สึกของผมต่อเบต้าในครั้งนี้เป็นอย่างไร โหมดการเล่นในเบต้าเนี่ย หลายโหมดก็ยังคงเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม Deathmatch Kill Confirm หรือว่า Domination สามโหมดนี้แฟนๆ Call of Duty ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับ แต่ที่มีมาเพิ่มเนี่ยก็คือโหมด Patrol ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากมาย แค่เราต้องไปยึดจุดนั้นให้นานที่สุด เพียงแค่ว่าจุดนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปทั่วแมปแค่นั้นเอง แต่อย่างน้อยก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับ คุณต้องคิดอยู่ตลอดว่าจะจัดการศัตรูที่พยายามบุกเข้าวงยังไง หรือถ้าคุณจะบุกก็ต้องคิดว่าจะดักตรงไหน เพราะบุกตรงๆไปคุณไม่รอดแน่นอนครับ แต่จุดเกิดในโหมดนี้นี่แบบเกิดมั่วสุดๆ บางทีสปอนหน้าเหลืองศัตรูก็มีครับ และบ่อยด้วย กับอีกโหมดหนึ่งคือโหมด Champion Hills ซึ่งโหมดนี้เนี่ยแต่ละทีมจะต้องมาปะทะกันในแมปย่อมๆ และถ้าทีมไหนชนะเนี่ยก็จะได้ไปแข่งกับอีกทีมหนึ่งที่ผ่านเข้ารอบมาเหมือนกัน จนกว่าจะเหลือทีมที่ชนะเพียงทีมเดียว โดยหนึ่งราวเนี่ยแต่ละทีมก็จะได้ตั๋ว spawn สิบสอง ตั๋วครับ ถ้าคนไหนในทีมตายเนี่ย ตั๋วก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง ทีมไหนหมดก็แพ้ไป และทุกๆราวเนี่ยคุณก็จะสามารถซื้อของแต่งปืนหรือ perk ต่างๆ จากเงินที่คุณได้มาจากแมปหรือว่าได้มาจากแต่ละ kill เพื่อให้ได้เปลี่ยนในแมตช์ถัดไปได้อีกด้วย ซึ่งโหมดใหม่ๆก็มีแค่สองโหมดนี้แหละครับ ต่อไปเราไปดูส่วนของ gameplay กันบ้างดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นภาค World War ทู มาก่อนเนี่ย คุณจะคุ้นเคยกับระบบปืนภาคนี้อย่างแน่นอนครับ ก็แง่เนาะ ทีมพัฒนาเดียวกัน แต่ถึงแม้มันจะเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนภาค World War ทู แต่คนที่ชอบภาคนั้น อาจจะไม่ชอบภาคนี้ครับ เนื่องด้วยระบบใหม่ๆต่างๆที่เขาใส่เข้ามาเนี่ย มันค่อนข้างจะดูขัดๆกับบริบท อย่างการวางปืนพาดกำบัง รีโหลดขณะยกเล็ง แต่ที่หนักที่สุดเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นระบบแต่งปืนที่หลุดบริบทสงครามโลกครั้งที่สองไปแบบสุดๆ สมัยนั้นมี Red Dot ได้ยังไง ซึ่งโดยส่วนตัวผมเฉยๆนะครับ คือนี่มันยังเป็นแค่โหมด multiplayer ไงครับ เขาคงอยากให้มันมีอะไรหลากหลายมั้ง โหมดแคมเปญคงไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ใครที่อยากให้มันตรงตามประวัติศาสตร์ ก็น่าจะเกลียดเลยครับ และอีกอย่างครับ ปืนภาคนี้เนี่ย เอส เอ็ม จี ทำไมมันยกช้ากว่า Assault คือภาคอื่นๆ มันควรจะเป็น Assault Rifle ครับ ที่ยกช้ากว่า แต่ว่าภาคนี้มาแปลกๆ ทำให้ตอนผมเล่นเนี่ย ก็แทบจะไม่มีใครใช้ เอส เอ็ม จี เลยครับ เพราะมันแทบไม่มีข้อดีเลย ยกเว้นแต่ว่าคุณชอบยิงกราดนะ ส่วนอื่นๆ เช่น Kill Streak ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ อาจจะมีอันที่พิเศษขึ้นมาหน่อย เช่นชุดไฟ Flame Knot ปืนกลกระสุนระเบิด Death Machine หรือการได้น้องหมา Attack Dogs ภาคก่อนๆเนี่ยอาวุธถึงใช้ไม่หมดแต่ถ้าตายมันจะรีเซ็ตตอนเกิดใหม่เสมอ แต่ภาคนี้ไม่ใช่ครับ ถ้ากระสุนอาวุธพิเศษของคุณยังไม่หมด ต่อให้คุณตายปุ๊บ เกิดใหม่มาคุณสามารถหยิบมันมาใช้ต่อได้เลย ซึ่งผมก็ว่ามันแปลกๆนะ แต่อย่างน้อยมันก็อาจจะทำให้การได้อาวุธพวกนี้มามันดูคุ้มขึ้นบ้างมั้ง เพราะว่าภาคก่อนๆผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะหงุดหงิดบ้างแหละครับ แบบอุตส่าห์ชักอาวุธพิเศษขึ้นมาทั้งทีเนี่ย แต่ตายซะงั้นอดใช้เลย และอีกอย่างในตัว beta นี้ที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยก็คือกำแพงไม้ครับ ที่อย่างน้อยเนี่ยก็มาเพิ่มแท็กติกในการเล่น คุณจะวิ่งทะลุไปซัดเลยก็ได้ หรือจะทำแบบเกม Rainbow Six Siege ทุบเป็นรูหน่อยๆ แล้วแอบส่องก็ยังได้ครับ และอันนี้ส่วนตัวนะครับ ถ้าเกมจริงๆออกเนี่ยอยากให้มีระบบปีนใน multiplayer เหมือนที่เขาโชว์ในโหมดแคมเปญมากเลย คงจะมันใช่ย่อยครับ จากที่ผมลองเล่นมาแล้ว ดูเหมือนภาคนี้ Call of Duty คงจะมาเวเอามันเต็มรูปแบบ แบบช่างแม่ง tactical ไปเลย ใครที่รู้สึกว่าเบื่อภาค Modern Warfare ไม่ก็ภาค Cold War เนี่ย อะไรวะ ทำไมต้อง tactical อยากมายิงอย่างเดียวเนี่ย ภาคนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณครับ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด sub กันด้วย ยอดดูแต่ละคนนี้ถือเป็นกำลังใจชั้นดีเลยครับ อ๋อ ทางเรามีเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไว้ให้ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีข้อติอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย และขอย้ำนะครับ ว่านี่แค่ตัว beta เท่านั้น ไว้รอรีวิวจากตัวเกมเต็มๆอีกทีดีกว่า ถ้าเกิดว่าผมมีตังค์พอจะซื้อนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Enemy has a counter controls it all. Take that ground. Charlie is ours.
Throwing grenade!